ฮัลโหลสวัสดีครับคุณอารยาของผม
เส้นอยู่นอกนะ
เรามา ถึงหน้างานแล้ว แล้วก็
อยากอะไรอย่างเนาะ
ทำงาน
โอเคสวย
กัน
เดี๋ยวจะติดตั้งหน้าต่างให้ด้วยบานนี้
ไอ้ก้าวขึ้นไปจับของไอ้ก้าวเขาเชื่อมตีนไว้ก่อน
จับน้ำก่อน
จับน้ำด้วยนะไอ้ก้าว
ต้องเอาไปทางไหน
ก่อนละ
นี่ก็ได้เอา
ดูที่
ไอ้หนู
ไม้มือเนี่ยตอนนี้
ครับ
เอาน้ำแปะข้างๆไอ้หนู
ก็จัดการ
น้ำ
ให้เป็น
ครับมันดูดไหมเนี่ย
ดูเอาผ้าดิให้กับตันผ้า
ไหน อีกผ้า
เพื่อขอพ้าหน่อย
ผ้า
เลย
เอออย่า
มืออยู่นี่
เอาอยู่นี่
เห็นยาวๆด้วยนิ้ว
มุนโอ้ย
คุณอะไรเชื่อเองเลย้บอก
ไอ เก้า
ได้ผมเชื่อมเอง
โอ้เก้าโอ้เก้าทำได้เลย
สุดยอดเลย
ไม่ใช่
ใช่เลย
อย่าก้าวลอง
ครับ
อ้าว
อยู่เป็นไร
จับแบบน้ำให้ก็ได้
ปึ๊บ
ก้าวทำได้ด้วยเหรอ
ไอ้ก้าวถอยขึ้น
ผมหนีกัน
เกิน
เบาๆเบาๆเอาอีกคืนนี้ คืนนี้ อีกหน่อย
ก็
โอ้โหเป๊ะ
ไปเลย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ผมต้องกั้นหายใจนะเนี่ย
อย่าหายใจนะ
โอ้แล้วฉีดน้ำหอมรุ่นอะไรมา
อุ้ย ตกใจหมดเลย
อย่าหายใจนะ
ฉีดน้ำหอมรุ่นอะไร
ปลาเค็ม
ไม่รู้อะ
มาขึ้นมา
ไปซีเมื่อวาน
กางเกงตัวนี้ผมใส่สลับกันอยู่
เอาเหรอผมว่าอยู่
ไม่ซักเลย
มันมีอะไรตัว
เมื่อวานใส่หน้า
หลายตัว
A วันนี้ใส่หน้า B ใช่ทุบเหล็กเลยก็ได้ทุบรอเลยก็ได้ วางเลยเชื่อม
934นะเดี๋ยวจะวางให้มันจบไปแล้ว
ไอ้ก้าวลงปล่อยดิ ขยับไหม ปล่อยไหม
ขยับอยู่
มาเดี๋ยวเขาขึ้นมานี่ ลงมาเลย
อ๋อที่ผมว่าผมจะโชว์ผิวเชื่อมนะแต่ว่าผมกลัวไฟช็อต
ขยับมาไหม อ๋อ
ผมลงก่อนดีกว่า
เฮ้ยตะคุบปู เนี่ย
โอ้โหเป๊ะมากเลย
เดี๋ยวจับบันไดพี่เอกก่อนนะครับ
ก็ถอดหน้าต่างปีนหน้าต่างทีนะ
รอครับรอสิครับ
มันเหมือนกันอยู่นะไม่ได้จับนะ
หน้าต่างบานนี้เนาะ ห้องแรกนะหน้าต่างเป็นห้องแรก ซึ่งบ้านหลังนี้น่าจะมีหน้าต่างประมาณ3 บานนะ บอก ด้านหน้า ตัวมาแล้ว ที่ใส่ไว้ว่า
ก็เชื่อมนะครับ เหมือนจะทำโครงเหมือนไออันโน้นนะ
โอ้
เอาไว้วางหน้าต่าง
ไฟหล่นใส่มือนะไม่เจ็บนะครับ
ใช่ ผีเหยก
รอ standby นะเดี๋ยวก็ ถ้าพี่เหนื่อยก็ต้องยืมแว่นนะ เพราะวันนี้ แว่นอยู่ในรถกระบะไม่ได้เอามา
ใช้กับตัวสไลด์มาครับ
เรียกมา มันใจมัน
ตอนแรกจะเดินไปขึ้นรถกระบะนึกขึ้นได้ แปะเราเลยรถ สไลด์เรียกขึ้นรถปุ๊บลืมเลย
ใจง่ายนะ
ใช่
แล้วเมื่อคืนนอนด้วยกันไหมเนี่ย
นี่แหละ
ไอเรามันก็ใจง่ายซะด้วย
นอนด้วยกันอยู่
ไก่
โอ้โห โอ้โห
ชวนปุ๊บไปเลยกับตัน
เราเสียมาเลย
เฮ้ยใจเย็นนะ
ยังไม่ทันได้ไปเตรียมของ
แล้ว
คาบตูดผมขึ้นรถมาเลย
มา พอน้องไอ้น้องปอนกลับมาบอกไม่ต้องมาแล้วพวกเธอ สองคนหนีไม่ได้กัน
ไปไหนไปตั้งนานแล้วกูเลย
นี่ต้อง ใส่ขา
มาเข้าเลยนะทำเล่นเลยนะ
ไอ้ตัวสั้นต้องตัดไหมพี่ ตัวสั้น
ตัดแล้วพี่เขาตัดแล้วตัวนี้
แล้ว
นะ
ตัวนี้ใช่ไหม
นี่ตัวนี้
เปียกลงมาแล้วเพราะว่าเชื่อมเสร็จแล้ว
ไม่ตัวค้ำเลยลูกพี่กี่เส้น
ทำยัง
เอากี่เส้นเดี๋ยวนะ
มาต้องอะไรไง
ยังไม่ได้เชื่อมแบบแน่นๆนะครับ
ใช่
เชื่อมแบบพอแจ๊ะ
แตะไว้ก่อน
10 เส้นใช่ไหม
ใช่ปะแตะ อย่าง
เชื่อมแบบแจ๊ะๆไว้
โอเค
อันนี้เห็นไหม50ตัด5 เส้น
5 เซน
5 เส้น นี่น่าจะเท่าไหร่
ติดถูกเขียนด้วย
พี่ตัวนี้จะเอาตัวนี้มาเนี่ยหรือว่าเศษมันนี่
เอ๊ะโมเดล
ไม่เกี่ยวไม่
โมนั่นแหละ
ใช่พี่เขาวางที่เฉย
ตัดแล้ว
ไม่จัดเลย
ตัวนั้น5 เซน
อ๋อ 5 เซน
ตัวเล็กกันได้ป่ะน่ะ
เดี๋ยวผมตัดเล็ก
ครับ
ไปเสียบปลั๊กไฟฝั่งนู้น
ตัดก่อนก็ได้
เสียบแล้วครับ
เสียบได้ใช่ไหม
ได้
เพราะเราต้องเชื่อมตัวรับขอบหน้าต่าง
เสยียบแล้ว
อันนี้ก็นะกัปตันนะครับจะ
ด้านนี้ก่อนนะ
ตันกำลัง
ตัดเล็กนะจะตัดเล็ก
แล้วเราค่อยเชื่อมด้านบน
ผมตัดเหล็กอยู่อีกฟากนึงนะ รอยตรงนั้นก่อน
รอก่อน
5 เซน
ตัวไหนแบงค์หรอลูกพี่ไม่ต้องเนาะ
ตัดเหล็กไปทำขาก่อน
ตัวนะ
นั่นเนาะแน่นเนาะ
ผมน้องก่อนอะไรที่ควรที่
บ้านนี้จะไม่ขึ้นทีนี้ เฮ้ยตกใจ
5 เซน
ใส่ตัวใหม่เพราะมันจะได้คู่กันนะครับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ต้องเชื่อมเหมือนกัน
ใช่
ร้อนไหมร้อนไหมร้อนมากเลย ร้อนนะ
ก็
ตรงกลางที่นี้
แม่จะพูดเลย
ตัดเหล็กไป
ตั้งตัว
ทำตัวที่
เรามันเชื่อมนะเรามันเชื่อมนะ
ช่างเหล็กนะครับผมช่างเหล็กอีกที
ครับเอียงนิดนึง
เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ
ไอหัวเก่าอะหัวเก่าเอียงนิดนึง
ไปอยู่ใกล้ๆมากนะครับมันอันตรายนะ
เอาไปกิน แล้วก็ตัวนี้ข้างบนนี่
เอ้าร่วง
เอ้า
ลงเหรอ
เอาตัวเรียบๆขึ้นให้หน่อย เอา
ร้อนนะร้อนนะ
ลิ้นเกี้ยว ลิ้น
ร้อนร้อน
มันจะเปียกมันจะไม่ร้อน
โอเคเอาวางเลย
พี่เองสุดยอดเลยเฮลเฮด
สีมันละลายมันติดผ้าเวลาดึงออกใช่ไหม
เดี๋ยวเอาลิ้น
ขาดฟันสักที โอเคได้อยู่
ได้ไหม
ได้แล้ว
เก็บกินเลย
กดก่อน
เดี๋ยวพี่เชื่อมล็อกขา
ต้องเอาตลับเม็ดกดนะครับ
หาจุดที่จะวางในส่วนของหน้าต่างเนาะในห้องนะ
มือไหม
ก็อัปเดตงานล่าสุดนะตอนนี้กำลังเตรียมติดตั้งหน้าต่างในห้องแล้วนะทุกท่าน เราเป็น
ล่าสุดพี่เอกร้องไห้แล้วนะครับ
ตัว
ใช่
ควันเชื่อมเข้าตา
ตรงนี้นั่นแหละ
นี่ครับวันนี้เราจะทำการเชื่อมเหล็ก
ร่วงร่วง
โอ้โอ้
โอ้พี่เอกเอฟเฟกต์ยอดมากเลยควัน
ใช่ เหมือนแบบ ในหนังอ่ะ
โอเคก็เชื่อมเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่า
ขวา
ใช่
นี้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
โดย
โดยสวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่ พี่ขอปกหน่อย
อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ คิดถึงเรา
จุดขายของช่อง
ไอ้หนู
ครับผม
พี่เพิ่งจะ9 นาที
โอเคครับผมเดี๋ยวเชื่อมตัวนี้เสร็จก่อน
โอเคครับ
โอ้ยตกใจ
ผมไปละจุ๊บจุ๊บ